ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ แล้วก็ ช่องพี่ๆยูทูบเบอร์ทุกช่องเลย เท่าที่หนูมองเห็นตอนนี้นะคะ ก็มีช่องจ่าออส คนคอนหวันคอนหวัน คนคอนหวันโบกมือหน่อย แล้วก็ช่องเฮียหมูนะคะเฮียหมูสุดหล่อของเรา แล้วก็พี่มานาสตอรี่ ไม่ใช่สตอรี่ใช่ไหมคะสตอรี่ถูกแล้ว พี่มานาสตอรี่ถูกแล้ว พี่มานาเขาทำ YouTube หนูไปดูอยู่นะคะ ตอนสัมภาษณ์ใช่ไหมคะ ดูอยู่เรื่อยๆนะคะดูบ้างหลายๆช่องขอบพระคุณมาก แล้วก็มีช่องคุณแม่จันหอม จากเชียงรายเจ้า เสียงปรบมือให้แม่จันหอมหน่อยค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ เดี๋ยวหนูมอบบทเพลงที่ให้พวกเราเนี่ยช่วยกันร้องดังๆสักหนึ่งบทเพลง ต้องช่วยกันนะจ๊ะ เตรียมเสียงไว้ยัง คาราโอเกะ หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้านนาพี่นา อยากมัวไปเหอแสงไฟในเมืองบ้านไกล อยากมัวไปจ้องติดนักร้องคนดัง ทุ่มเงินเป็นตัง แล้วก็ยังไม่ได้ตัว อยากกินไข่ดาวสดสดขาวขาวหอมหอมฟุ้งฟุ้ง จะลืมบ้านทุ่งที่กินผักบุ้งแกงคั่ว เจอสาวงามทรงอยากไปลงตามหัว ไปคว้ามาบัว ระวังตัวหน่อยนะ เก็บเงินได้เท่าไร ด้านหลังไม่ได้ยินเลยค่ะ เมื่อไรพี่จะกลับบ้านนะ ช่วยส่งข่าวมา ล่วงหน้าจะได้ไหม หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างนะ ก็เธอ พี่อยากมีเสื้อใหม่ อยากกลับมาย้ำน้ำใจ หากว่ามาได้ แต่อยาก หลับหรือยังจ๊ะ อันนี้หลับหรือยัง โบกไม้โบกมือให้กันได้นะคะจะได้แบบว่าตามจังหวะเพลง เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ ลุงมาป้ามี พ่อของพี่คนหา เมื่อไหรพี่จะกลับบ้านนะ ช่วยส่งข่าวมา ล่วงหน้าจะได้ไหม หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องมานะ อย่าให้คอยเพ้อ นะพี่อยากมีเสื้อใหม่ จะหายิ้มงามกลับมาย้อมน้ำใจ หากผ้ามาได้ ใจลายสวยงาม พ่อแม่